ผมรู้สึกว่าเมื่อในอดีตความสมบูรณ์มันมีมากกว่าตอนนี้ครับด้วยการลุกล้ำของมนุษย์แล้วก็การทำอุตสาหกรรมต่างๆนานาครับ การหาอุปกรณ์ไม่ยากนะครับเพราะว่านี่ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีอุปกรณ์ครบถ้วนครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ตรงตามคอนเซปต์ที่ต้องการครับ คอนเซปต์ก็คือผมอยากได้แบบพวกวัสดุกับดักอย่างเช่นการดักปลาอุปกรณ์อะไรเงี้ยมีเชือกผมชอบการเหนี่ยวรั้งแบบยึดติดของชาวบ้านก็มีอยู่แล้วก็ที่อยากจะเก็บมันไว้ประมาณนี้ งานชิ้นนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตในทะเลเกาะยอนะครับผมก็เป็นคนสงขลาครับแล้วก็จริงๆก็อยากจะใช้ เรื่องอะไรแบบนี้ในการทำงานศิลปะด้วยครับก็อยากจะผลักผลักดันเพราะว่า เพราะผมก็เห็นปัญหามาเหมือนกันครับ ใช้อุปกรณ์ของชาวบ้านนะเป็นไซหนอนดักปลาแล้วก็เป็นพวกท่อนไม้จากหัวไม้ในทะเลอะไรเงี้ยครับก็คือผมรู้สึกว่าเราแบบ อยากอนุรักษ์ไว้ก็ ก็ก็ส่วนหนึ่งครับแล้วก็การดำรงชีวิตก็ส่วนหนึ่งแต่ก็มีที่อยู่อาศัยให้สัตว์น้ำที่แบบ ดำรงชีวิตได้ดีกว่านี้ครับแบบไม่ไม่ไปลุกล้ำมากจนเกินไปหรือว่าการทำประมงก็อาจจะทำได้แต่ว่าแบบก็ไม่ไปลุกล้ำเหมือนที่มีปัญหาอะไรประมาณนั้นครับ